ถวายบูชาครูบาอาจารย์ในบทเพลงแรกด้วยจังหวะตะลุงกับบทเพลงตะลุงสังทองครับ ขอบคุณแฟนๆทั่วแคว้นแฟนๆสังทองช่วยกันแลมองสังทองนักร้องคนเก่ากลับมาอีกทีคราวนี้รับรองไม่เบา อย่ามัวนั่งเศร้าจับเจ้าอยู่เลยแฟนแฟนฟังเพลงตะลุงลูกทุ่งของเราชาวไทย ฟังไปเต้นไปสุขใจหัวเราะยิ้มแป้น สนุกร่าเริงบันเทิงถูกใจแฟนๆสนุกเหลือแสนแฟนๆของผมสังท งคุณเอ็มคุณต่อยคุณน้อยคุณแมวคุณเก่ง คุณเอกันเองที่เพลงไม่สอ กลับมาเถอะนะกลับมารับฟังสังทอง ทั้งเต้นและร้องช่วยมองให้ความเมตตา ไม่ขออะไร ขอเพียงน้ำใจก็พอ กลับมาเถอะน้องอย่ามัวงอนงอนี่นะ รับฟังเหมือนเดิมช่วยเพิ่มแรงใจเมตตาฝากเพลงและแฟนทั่วหน้ากรุณาเมตตาสังทอง คุณติ๋มคุณต่อยคุณน้อยคุณแมวคุณเก่ง คุณเอกันเองที่เพลงไม่สอ กลับมาเถอะนะ กลับมารับฟังสังทอง ทั้งเต้นและร้องช่วยมองให้ความเมตตา ไม่ขออะไร ขอเพียงน้ำใจก็พอ กลับมาเถอะน้องอย่ามัวงอนงอนี่นะ รับฟังเหมือนเดิมช่วยเพิ่มแรงใจเมตตาฝากเพลงกับแฟนทั่วหน้ากรุณาเมตตาสังทอง และอีกหนึ่งบทเพลงในจังหวะสามชาด้วยบทเพลงคนเผาถ่านครับ
เมื่อเรียนจบไปทำงานผู้หญิงเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา รู้จักงานรีบจอนก่อนเขาเอาป่าที่เราเข้าไปแบกฟืน ก่อนคืนตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นปานกับเสียงปืนพอตกเย็นค่ำลงกลางคืนเอาฟานแบกฟืนเอาไปไว้สุมไฟ อยู่กับป้าจังหวัดกาญจนบุรีนะบ้านเลขที่74จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยเป็นคนเล็กใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูที่วัด ยาได้รับความภูมิใจทำจนร่างกายทั้งมือไม้ดำด้านอดทนมานะมาเป็นเวลานานนานเอาป่าผมเอาทุกงานอาชีพผมนั้นคือความเมา เรียนจบไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองกาญบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจอนก่อนเขาเข้าป่าที่เราเข้าไปแบกปืน ก่อนทุ่งตอนกลางวันเอาร้องเพลงดังลั่นปานกับเสียงปืนพอตกเย็นค่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกปืนเอาไปไว้สุมไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีนะบ้านเลขที่74จำได้ ทั้งคนว่าคอยทั้งคนว่าคอยไม่พอเป็นใจถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูที่บ้านกำนัน อย่าได้รับความภูมิใจต้องจนร่างกายทั้งมือไม้ดำด้านอดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานเข้าป่าภูเขาทุกวันอาชีพผมนั้นทุกวันเผา
สำหรับขั้นตอนของการไร่รำบูชาครูบาอาจารย์จากคณะนางรำสาวสวยของทั้งสองคณะสองเวทีนะครับผ่านพ้นไปอย่างเรียกได้ว่าสวยงามตระการตามาในชุดสีแดงแจ๋กันทั้งสองเวทีเลยนะ
ครับผม
แดงด้วยแจ๋ด้วยใช่ไหม
เออแดงอย่างเดียวครับไม่มีแจ๋
แดงจริงๆโอเค น้องๆนางรำกลับเข้ามาประจำที่รอที่จะต้อนรับทุกท่านขึ้นมาสนุกสนานนะครับกติกาฝากกันไว้อีกหนึ่งครั้งนะฮะ
ครับผม
บัตรรำวงพร้อมจำหน่ายอยู่ด้านหน้าเวที3ราคาบัตรธรรมดาราคา 20 บาท สนุกสนานกัน 1 รอบ 3 เพลงต่อเนื่องบัตรเหมาก็ใบละ
ครับ
100 นะครับจากอุดหนุนจากกี่ใบสามารถที่ส่งรายละเอียดขึ้นมาในบัตรนะครับให้กำลังใจน้องๆคนไหนหรือว่าอยากได้บทเพลงไหนเป็นพิเศษเขียนขึ้นมาเราจัดตามใจกันแน่นอนแล้วก็ใครที่ต้องการที่แบบว่าชำระครั้งเดียวรู้เรื่องเลย150
ครับผม
บาทนะครับจะได้บัตร VIP 1 ใบติดตัวไปเลยแล้วก็เอาไว้แสดงกับกรรมการตรงบริเวณบันไดทางขึ้นมาสนุกสนานกันได้
ได้ทั้งคืนเลย
ทุกรอบเลยนะครับผมนะฝากย้ำกติกาแม้ว่าทุกท่านจะทราบอยู่แล้วแต่เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องบอกนะฮะ
ครับผม ครับ
ด้านบนเวทีไม่อนุญาตให้ถือสิ่งของมึนเมาทุกชนิดขึ้นมา
จ้ะ
โดยเฉพาะค่ำคืนนี้เนี่ยเราอยู่กันในงานปิดทองอยู่ในเขตของอารามวัด
ครับ
นอกจากจะผิดกฎกติกาและผิดกฎหมายด้วยนะในวัดก็ไม่ได้นะครับผมในส่วนของเครื่องดื่มต่างๆบุหรี่ยาสูบไม่อนุญาตเลยนะครับถ้าเกิดว่าระหว่างที่เราสนุกสนานกันอยู่เนี่ย
ครับผม ครับ ครับผม
เราเห็นว่าใครฝ่าฝืนกติกาถือสิ่งของเหล่านี้ขึ้นหน้าบนเวทีเสียงนกหวีดดังเคลียร์เวทีตรงนี้เอาของพวกนี้ลงให้หมดให้เหลือ 0% ก่อนฉะนั้น
ครับผม
ท่านจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ทำให้ความสนุกสนานของเพื่อนๆขาดตอนฉะนั้นแล้วใครคอแห้งอยากจะจิบน้ำขิงน้ำชานะครับด้านล่างมีจำหน่ายจัดการด้านล่างจะให้เรียบร้อยหรือว่าใครต้องการจะสูบบุหรี่ก่อนจะขึ้นมาด้านบนเวทีก็อัดให้เต็มปอดไม่ถือขึ้นมาด้านบนเวทีนะครับ
ครับ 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 ครับผม
บุหรี่นี่อันตรายมากนะครับผมว่าควันจะรบกวนเพื่อนๆร่วมฟอร์แล้วก็ไอไฟของบุหรี่เนี่ยจะเป็นชนวนในการกระทบกระทั่งกับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีเรื่องราวตามมาทีหลังด้วยเพราะว่าเน้นย้ำว่าในงานของ
ค่ะ ครับ ครับผม
ปิดทองของวัดวังบัวนะครับผมใครผู้ใดท่านใดท่านหนึ่งก่อเหตุไม่สงบให้เกิดขึ้นบริเวณงานนะครับทั่วงานของเรานี่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองดูแลอยู่ท่านจะต้องโดนจับกุมดำเนินคดีพร้อมทั้งเรียกร้องค่าเสียหายในการจัดงานทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์รวมกันเป็นเงินหลายแสนอยู่นะครับยังไงก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งขัดใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆด้านบนเวทีอย่างไรก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับผมนะมีบัตรมีตั๋วกันหรือยังมีแล้วก็ยังไม่ต้องใช้เพราะว่ารอบนี้ประเดิมหวานกันซะก่อน
ครับ ครับผม ครับ หวานก่อนเลย ครับผม
เก็บบัตรไว้รอบนี้ทักทายกันในรอบหวานรำวงด้วยกันกับรำวงดาวพระศุกร์ครับ
สวัสดีครั
สวัสดีจ้า
บ
หนุ่มๆสาวๆเรียนเชิญด้านบนได้เลยจ้า
เรียนเชิญจ้า พ่อจ๋าแม่จ๋า มาแล้วจ้าเขามาแล้วจ้า เดินคอนเทนต์เข้ามาคืนแล้วจ้า
อ๋อเทปะเทปะเทปะ
มา รำร้องเพลงนำนำมารำเฮฮาถึงคราวจะสุขสนุกนักหนาเย้ยวนวิญญาณ ถึงคราวพวกดาวประสงค์สมนามสมสุขและสนุกพิรมอยู่กับเราชมรมเรือทุกคนประจากฝากไมตรีรำวงอย่างนี้สุขีเรือรม เทปะเทปะเทปะเข้ามาสู่ใจและไทยเรือรมรักชิดชมอารมณ์สุข
มันยอดเยี่ยมไปเลยซาร่า เจ้าจอร์จมันยอดมาก
สวัสดี FC เดอะคอนเทนต์ด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
สวัสดีทักทายด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณด้วยค่ะ เฮงๆรวยๆหวานๆนะจ๊ะน้องโชค
มา รำร้องเพลงนำนำมารำเฮฮาถึงคราวจะสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ ถึงคราวพวกดาวประสบสมนามสมสุขและสนุกพิรมอยู่กับเราชมรมเรือทุกคนและประจากฝากไมตรีรำวงอย่างนี้สุขีเรือรมเทปะเทปะเทปะเข้ามาสุขใจหรือไทยเรือรมรักที่ชมอารมณ์สุขเอ่ย
มา รำร้องรำนำเรือรำเฮฮาที่เขาจะสุขและสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ถึงคราวพอดาวก็ส่งสองน้ำสมสุขและสนุกพิรมอยู่กับเราชมรมเรือทุกคนมาจากฝากไมตรีรำวงอย่างนี้สุขเรือรม
โอ้ เทปะเทปะเทปะ
มาสู่ใจหรือไทยเรือเรารักที่ชมอารมณ์สุขเอ
สวยสวย
สวยเนาะ
คนภาคใต้เขาสวยสวย
ใช่ไหน
ทุกคนเล มารำร้องเพลงรำรำรำเฮฮาที่เราจะสุขสนุกนักดาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ ถึงคราวเมื่อดาวประสงค์สมงามสมสมระสนุกพิรมอยู่กับเราชอบรมรักทุกความประจำความไม่ตรีระวงอย่างนี้สุขีหรือรวมเอ้าเทว่าเทว่าเทว่าเมื่อมาเศร้าใจและไปเรือรมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย
เราทุกคนอีกสักเพลงนะจ๊ะสัจจะชาวนา พี่มันเป็นคนจนรถยนต์ก็ไม่มีจะขี่มีแต่เกวียนเทียมควายชั้นดีจะเอาไปให้ขี่ก็อายเหลือโท รักน้องมาตั้งนมนานและไถนาทำงานและกลางแดดและฝนรักน้องถนอมน้องนักและเป็นเพราะความรักพี่จึงยอมสู้ทนเห็นใจละบ้างเถิดยอดรักอย่างอนไปนักเลยแม่สาวหน้ามนถึงพี่จะเป็นชาวนาน้องไม่ต้องกลัวว่าพี่จะอับจนขอให้พี่ละขายข้าวเสียก่อน
ขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อน
และพี่จะพาขวัญอ่อนและไปขี่รถยนต์ พี่มันเป็นชาวนาน้องจ๋าอย่าคิดมองมนรักของพี่มันซื่อสัตย์เหลือล้นและถึงจะจนไม่มีตึกก็อย่าได้นึกหวั่นเกรง คืนไหนเดือนไหนเต็มดวงและพี่จะพาน้องควงร้องกล่อมเป็นเพลงหากแม้ไม่มีรถยนต์พี่จะพานางมนนั่งหลังทุยแทนเก่งถึงคราหน้าเก็บเกี่ยวรวงจะขอควงเกี่ยวและเกี่ยวแทนน้องเองรักพี่ไม่มีเสื่อมคลายน้องจงเชื่อใจและพี่เธออย่าเกรงรักของพี่ไม่มีหลอนหลอก
เอารักของพี่ไม่มีหรอก
ไม่เหมือนคนบ้านนอกที่นั่งรถเก๋ง เอ้าพี่มันเป็นชาวนาน้องจ๋าอย่าคิดมองบนรักของพี่มันซื่อสัตย์เหลือล้นและถึงจะจนไม่มีตึกก็อย่าได้นึกหวั่นเกรง คืนไหนเดือนไหนเต็มดวงและพี่จะพาน้องควงร้องกล่อมและเป็นเพลงหากแม้ไม่มีรถยนต์พี่จะพานางมนนั่งหลังคุยแทนเก่งถึงคราหน้าเก็บเกี่ยวรวงจะขอควงเกี่ยวและเกี่ยวแทน น้องเองรักพี่ไม่มีเสื่อมคลายน้องจงเชื่อใจนะพี่เถิดอย่างเองรักของพี่ไม่มีหลอนหลอก
รักของพี่ไม่มีหลอก
เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถเก๋ง
สามชากันต่อไปนะจ๊ะคุณบ่าว จ้าอีสานรอได้ฮะ จ้า สวัสดีพี่สาวด้วยนะจ๊ะ คิดถึงจังเลยอ่ะ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูไปแล้วหัวใจ ไม่เหลียวมองว่าน้องลอยต่ำหากจะดำก็ยังแน่ ใจ ฟังเมื่อน้องละเมอคอยใจละลอยคอยหายเห็น ทางงามจึงบ่อยากจะมองอย่ามามันมา หัวระปีน้อยเองอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายที่แค่ในนาที่อายบ่อยากมาแล้ว สวัสดีเจ๊ติ๋มเจ๊อ้วนด้วยนะจ๊ะ สาวๆได้ที่นี่นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมประเดิมกันในรอบหวานเดี๋ยวรอบต่อไปไม่หวานแล้วนะแต่ว่าในส่วนของบัตรรำวงถือซะว่าร่วมทำบุญกับทางวัด1ช่องทางนะครับหรือว่าในการที่อุดหนุนเก้าอี้ตรงนู้นมา20 บาทก็ถือว่าเป็นการร่วมทำบุญกับทางวัดเช่นกันซื้อติดเนื้อติดตัวกันไว้สัก